VRZO ฉลองครบรอบ สี่ ปี ตอบแทนคำขอบคุณสองล้านห้าแสน Subscribe เพียงคุณกดแชร์คลิปรายการของเรา ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเสื้อ Limited Edition รุ่นฉลองครบรอบ สี่ ปี ติดตามรายละเอียดกิจกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Facebook ดอท คอม สแลช วี อาร์ โซ ครับ
สนับสนุนโดย BrainBooster อาหารเสริมบำรุงสมองเพื่อคนใช้สมองทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะนักเรียน นักศึกษา และคนทำงาน วิตามิน บี สาม มีความจำเป็นต่อระบบประสาทและการทำงานของสมอง รักษาอาการเครียด และช่วยในการไหลเวียนของเลือด มีหน้าที่ในการเผาผลาญอาหาร ทำให้เกิดพลังและการสร้างไขมันในร่างกาย ช่วยทำลายสารพิษจากมลพิษได้ ตื่นขึ้นมาอย่างสมองโล่งสดใส เริ่มวันใหม่ด้วยสมองที่มีประสิทธิภาพเต็มที่ สั่งซื้อได้ทางช่องทางต่างๆ ดังนี้ค่ะ ei brainbooster dot com Facebook Fanpage BrainBooster Line ei brainbooster InstaGram ei underscore brainbooster และที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สี่หกศูนย์ หนึ่งเจ็ดสามสี่ มาเพิ่มประสิทธิภาพของสมองไปด้วยกันกับ BrainBooster
เอา Hi สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเด็กๆนะคะ ทั่วประเทศเข้าสู่รายการ A bit Eng a little bit of English เล็กๆ น้อยๆกับภาษาอังกฤษไม่กี่นาทีต่อวันที่ทำให้เด็กทั้งชาติฉลาดขึ้นค่ะ Yeah เออเอ่อขึ้นมาเลยมาฮัลโหล Hi welcome
Hello. How are you today?
Hello I'm fine thank you and you sit down
Oh.
<laughs>
<laughs> จริงๆการตอบอย่างนี้ไม่ต้องอายนะครับ มันถูกต้องอยู่แล้วนะครับ I'm fine, thank you, and you.
อยู่ดีคุณเออะมาใส่ภาษาไทยเลยเด็กๆเด็กๆที่ดูรายการ A Bit Eng ของเรางง Who are you คะ
I am อดัมแบดชอนะครับ บางคนเรียกว่าไอ้ดำแบดชั่วนะฮะ ใช่ครับ ไม่รู้เพราะอะไรครับ Why Why do Thai people call me this?
ยัง ยังต้องถามอีกเหรอ
<laughs>
AjAdam เป็นชาว
อเมริกันนะครับ มาอยู่ไทยได้ประมาณ แปด ปีครึ่งนะ ครับ
So you have been living in if
I've been in Thailand for
yes
eight and a half years.
ภาษาไทยดีขนาดนี้เพราะอะไรเหตุผลเดียวเพราะมีเมียเป็นคนไทยจบ
ก็มีส่วนนะครับ แต่ว่าจริงๆ ก่อนที่ผมคบผู้หญิงไทยก็พูดไทยได้นะอ่าเพราะว่าต้องเข้าไปจีบด้วยภาษาไทยนะฮะ
อ่า
ถึงจะได้ผลนะฮะ
ว้าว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 แล้วภาษาไทยชัดขนาดนี้เพราะว่า
ก็ไม่มีทางลัดนะครับ ต้องฝึกฝนทุกวันนะฮะ
โอเค
ตั้งแต่ แปด ปีก่อนผมก็พยายามตื่นเช้าแล้วก็อ่านภาษาไทยออกเสียงนะฮะทุกเช้าแล้วก็พยายามบริหารลิ้นปากกับกรามในการออกเสียงภาษาไทยให้มันชัดนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ คือ AjAdam เป็นเพื่อนพี่ loukgolf เองที่แบบว่าทุกครั้งที่อาจารย์พูดภาษาไทย พี่ loukgolf จะรู้สึกกลับต้องกลับมาประเมินภาษาไทยตัวเองว่ามันล้มเหลวหรือไม่
แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้แบบพูดรอเรือขนาดนั้นนะฮะในชีวิตประจำวันเหมือนเราพูดภาษาอังกฤษนะฮะเราไม่ได้บอกว่า how are you doing อย่างนี้นะฮะอันนี้ชัดไปนะครับ
ฉัน ฉันเกลียดการควงเอวของเธอมากเลย How are you doing
<laughs> How are you อดัมแบบ how you doing Where are you going ไปไหน
But where you going
อ่า where you going ง่ายๆครับตัดเลยครับ
So yes แต่วันนี้ AjAdam เนี่ยจะต้องมาเป็นครูสอนนักเรียนของเราคนหนึ่ง ซึ่งนักเรียนของเราเนี่ยตอนนี้ภาษาอังกฤษของเขาเนี่ยแบบดีขึ้นเยอะมากๆ
อ๋อดูทุกคลิปนะครับชอบนะฮะคนนี้ก็เขาเรียกว่าแสนรู้ นะฮะใช่ไหม
Do do you find our โอ้ยตาย
<laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่น
แสนรู้ เน่อย่ามาด่านักเรียนฉัน
พูดเล่นนะครับ ฉลาดมากนะครับ พูดได้เก่งขึ้นเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่เทปแรกที่ดู
But
นะฮะ
do do you find this show useful?
Yes, I think it's short and sweet, straight to the point.
แล้ววันนี้นะคะนักเรียนของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวให้เขามาอยู่ตรงกลางเลยขอเสียงมือดังๆให้กับน้องเคของเรา
Oh, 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 oh. Wow, okay.
มาแล้ว
Welcome. Good. Uh, my name is Adam.
อ่า yes uh, my name K.
อ่า
Okay, good to meet you.
Good to meet you too.
เอ อ good to meet you too วันนี้เราจะให้เห็นถึงความต่างของภาษาอังกฤษที่เขามักจะยึดกันบอกว่าอันนี้เป็น
Oh, okay, okay, good.
ยู เค นะ อันนี้เป็น ยู เอส นะ
อ๋อ
เคยรู้ไหม
ไม่เคยรู้ครับ จริงๆครับไม่เคยรู้
U K United Kingdom U S United States อันนี้รู้ใช่ไหม
อ๋อ United Kingdom
สหราชอาณาจักร แล้วก็ถ้า
แล้วก็ U S สหรัฐอเมริกา
ยู เอส ก็คือ
อ่า
สหรัฐอเมริกาอ่ะเริ่มประเด็นนี้ก่อน ตอนเด็กๆ ไม่รู้ว่า K หรือเด็กๆทั้งบ้านเคยสงสัยหรือไม่ เริ่มจาก spelling ก่อน การสะกดคำทำไมบางครั้งเจอ
สะกดค
M O M ว่าแปลว่าแม่ แล้วบางครั้งไปเจอ M U M ก็แปลว่าแม่แล้วกูต้องเลือก
ำแปลว่าแม่แม่
อ๋อ
แม่ตัวไหน
แบบไหนอ่า
แล้วบางครั้งอย่างเงี้ยบอกว่าพี่ลูกก๊อฟคะอาจารย์สะกดคำว่าสีว่า color แบบ color C O L O R L O R บางอาจารย์ก็สะกดว่า
อ่า
C O L O U R มันอ่าน
L O U R
color หรือเปล่าคะ
อ่า
ดังนั้นวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเวลาเรายึดจากการ spelling เนี่ยการสะกดคำมันก็มีหลักให้จำอยู่ สอง แบบ อันแรกก็คือเป็นการสะกดคำแบบฝั่ง ยู เค
อ่าครับ
เช่น M U M อ่านว่า mum
mom
ในขณะที่อเมริกัน
M O M M O M mom นะฮะ
is more like a mom เนาะ mom
เหมือนแม่นะครับ แต่ถ้าเราเรียก mother อันนี้เหมือนคำว่ามันดานะฮะมันฟังดูเป็นทางการมาก
อ่า mother mother มาลองดูสิแม่เหมือนมารดาเ
mother นะฮะใช่
mother
ยอะถูก
yeah
อ่า mother
correct
mother
อ๋อ
ถูกเลย
ชัดเวอร์อันนี้เราเรียกว่าชัดเวอร์
ชัดเวอร์
ชัดเวอร์ชัดเวอร์
คราวนี้ก็สมมุติว่าอย่าง color อย่างเงี้ย color ถ้าเป็นตัวไม่มี
color
u ก็เป็นการสะกดแบบฝั่ง
อเมริกันนะฮะ
แต่ถ้ามี u ปุ๊บเป็นการสะกดแบบฝั่งอังกฤษนั่นเอง ซึ่งบางทีถ้าเราแบบว่างงๆ แล้วก็เอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ที่จริงก็อ่านเหมือนกันเนาะ color color
Color color ใช่ครับ favorite favorite ถ้าเป็น favorite ของอังกฤษก็จะเป็น F A V O U R I T E แต่อเมริกาตัด
อื ม
U นะครับ
อืม
อาจจะเป็นเพราะเราขี้เกียจมั้งอ่ะไม่รู้
เออง่ายดีอันนี้ง่ายดี
นะ
ก็ได้ก็ได้คือคืออะไรก็ได้เว้ย
อ่ะแล้วแล้ว แล้วเวลาเลือกใช้อะครับคำว่า color color
คือคืออย่างอย่างพี่เองเนี้ยคือเราเราบอกก็แล้วแต่คน ถ้าเป็นคนไทยเราผสมผสมกันได้เหมือนกัน ถ้าสมมติเราไปเรียนอเมริกาใช่ไหมฮะพี่ว่าก็อาจจะง่ายกว่าถ้าเรายึดตามหลักของอเมริกาไหม
ของอเมริกาครับ ไปอเมริกาก็ยึดตามหลักของอเมริกาไปอังกฤษก็ยึดตามหลักเขา
เพราะว่าบางทีในในคอมพิวเตอร์ของเราอะ K มันจะเซตได้คุณรู้ป่ะว่าเราจะเอ่อจะตั้งค่าว่าคุณจะเอาแบบฝั่ง
มันตั้งค่าได้ใช่
ยูเค
อ่า
หรือยู
มัน
เอส
อ่า
จะตั้งเป็นประเทศได้ว่าจะให้ไปอยู่ฝั่งไหน
ถูกแล้วบางทีพอเราตั้งแบบ ยู เอส ไปแล้วเราพิมพ์แบบ ยู เค ไปมันขึ้นตัวแดง
อ่า
เราก็แบบเราก็แบบเฮ้ยกูผิดอะไรวะ
มันผิดคำ มันผิดที่การตั้งค่ามึงผม
คราวนี้เนี่ยอย่างตัวอย่างเช่นอีกคำหนึ่งที่ชัดว่าอย่าง center ที่เป็นศูนย์กลาง center อย่างเงี้ย C E N T E R อันนี้คือเป็นแบบเมกันการสะกดคำ
center
แล้ว อังกฤษก็จะเป็น
C E N T
R E ตอนท้ายใช่ไหมอ๋อ
ใช่อังกฤษจะเป็น C E N T R E
ทำไมครับ
ก็เป็นการสะกดคำของเขา แต่อ่านเหมือนกันว่า center ไม่ใช่ว่าพอมาเจอแบบอังกฤษแล้วไปอ่านว่า centre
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 no
อ๋อ Centre เซน
เซนตาเล่
center มันคือ center กับ
เซนเ
center แต่วันนี้เรื่องการสะกดคำเราเอาไว้ก่อน เรามีประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการใช้คำศัพท์
ครับ
รู้ไหมว่าบางครั้งในสองฝั่งเนี้ยเขาใช้ศัพท์ไม่เหมือนกัน
ยังไงครับ
เช่น กางเกงขายาว ถ้าเป็นที่อังกฤษกางเกงขายาวแบบนี้ I call them trousers
trousers
ที่เด็กไทยแบบ trouser
คือจริงๆแล้วถ้าเป็นชาวอเมริกันเราก็เข้าใจคำว่า trousers ว่ามันแปลว่ากางเกงขายาวนะฮะ
กางเกงขายาว
แต่ว่าที่อเมริกาเราใช้คำว่า
จ้ะ
pants P A N T S pants
pants
อ่า
อ๋อ pants
pants ต้องคือคือถามว่าเติม
อ่า
s ทำไมก็กางเกงมันมาเป็น
คู่ขา
ถู เวลาบอกว่าชอบกางเกงก็ I like your trousers ก็ก็ชอบทั้งสองข้างไหมล่ะ
อ่าก็ก็กัน อ่า
เธอชอบข้างเดียวใช่ไหม
แต่ถ้าเป็นที่
I like your pant
เออ ชอบข้างเดียวอะอ่าที่อังกฤษเอง pants มันดันมีความหมายว่า
ชั้นในใช่ไหม
เออ เหมือนเป็นกางเกง
อันนี้เพิ่งรู้นะครับเมื่อมาประเทศไทยแล้วก็
ชุดชั้นในชุดชั้นใน
กางเกงกางเกงชั้นในอะ
อ่าแต่แต่ที่ผมเข้าใจคือมันเป็นกางเกงในนะว่า pants เนี้ย
อ่าถ้าเป็นที่อเมริกันมันคือกางเกงขายาวเลย
เออ คือ ใช่แต่ว่าถ้าเราเติมคำว่า under underpants แปลว่ากกนนั่นแหละ
อ่า
กกน
แต่ว่า
อ่า
ดังนั้นถ้าเราถามว่าเดี๋ยวทดสอบนะฮะ we will test K okay do you like my pants or my underpants?
yeah เอ่อ pants
โอเค
อ่า
ตอบได้ถูกนะครับแสดงว่าไม่ชอบกางเกงในของอดัมใช่ไหม
เออ
โอเค
มันดูมีความแบบ มีการมาชวนชวนกันเล่น
I want I want to see you underpants.
Okay, let's see here.
เอ้ย no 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 หยุดหยุดนะ
Oh, censor.
นี่
Oh, oh.
ใครเอาตอนนี้ไปออกฉันด่านะฉันคือคนหยุดนะอีรายการเนี้ยนี่ฉันจะไม่พาแขกมาแล้วควบคุมอะไรไม่ได้จริง
นี่ไม่ใช่แขกครับนี่อังกฤษ
ผมไม่ได้เป็นแขกนะครับ ผมมาจากอเมริกานะครับ ไม่ได้มาจากอินเดีย
อ่า
โอ้โห
รายการนี้ยังจำเป็นต้องมีพี่อยู่ไหมคะ
อ๋อ
มีครับมีครับ
ถ้าจะเข้าขาดีกันขนาดนี้แล้วก็ I have to leave the show อ่ะคราวนี้ตัวอย่างมีตัวอย่างมาให้อีกละกันสมมุติว่าห้องน้ำ
โอเคครับอาจารย์อดัม ครับ อ่า
เจอบ่อยเลย
ใช่
จริงๆคำว่า toilet ถ้าแปลตรงตัวก็แปลว่าส้วมนะฮะ
ใช้ได้
ครับผม
โถส้วมนะฮะเราใช้ได้นะครับ
โถส้วม
ถ้าเราบอกว่า I'm gonna go use the toilet ถ้าเป็นชาวอเมริกันเขาก็ไม่ให้รายละเอียดขนาดนั้นนะฮะ เราจะบอกว่า I'm gonna use the bathroom หรือ I'm gonna use the restroom.
เนี่ย
อ๋อแบ่งแยก ไป
rest rest room คือคือคือของอเมริกันมันจะเป็นแบบ bathroom ก็ได้ห้องน้ำแต่ของอังกฤษเนี่ยเขาจะใช้แบบว่า
บัตรลุมครับ
toilet กันเยอะเหมือนกันเพราะที่อเมริกาอย่างเงี้ยพี่จะไม่ค่อยเจอคนใช้
ครับ
toilet เนาะเขาใช้
ครับ
rest room rest แปลว่าพักผ่อนอะเหมือนเข้าไปแล้วพักผ่อนเหรอ
ครับ เขาเอาได้ไปผ่อนคลาย
เข้าไปนั่งอ่ะลองทำหน้าแบบเข้าไปพักผ่อนสิ
อ่ะ
พักขี้ก่อนนะ <laughs> If you go to America and you use the word toilet, Americans will understand you.
คนอเมริกันยังคงเข้าใจอยู่แต่มีอันนี้มีให้ภาษาอังกฤษอันหนึ่งสุดท้ายแล้วกัน
อ่าก็จะเข้าใจอยู่ดี
ถ้าเป็นของ ยู เค เลยคำนี้พี่ว่าอเมริกันไม่ใช้เวลาบอก I need the loo
ครับทำ
อ๋อ
ฮะ
I I need the loo loo L O O เลย
The loo อ่าใช่
ลู
loo you can't use that word in America
อันนี้ เป็น we don't we don't use it.
loo เนี่ยก็คือเหมือนสุขาหรือส้วมอ่ะ
We have other slang words. เรามีคำแสลงคำอื่น เช่นอ่า I'm gonna use the can กระป๋องนะ <laughs> The can, <laughs> the John เขาเรียก
นั่นคือเช่น อาจจะ แอมแอมมีอันนี้ไหมที่อ่ะเดี๋ยวให้ให้เคลองพูดเป็นภาษาอังกฤษก็
the John ก็ได้นะ
I need the loo I need the loo อะ
I need the loo
loo แบบ loo แหละ loo L O O loo loo
ลูลู เลย I need the loo.
พอไหวพอไหวนี่เป็นอังกฤษแต่ถ้าเป็นแบบอเมริกันก็บอกว่าอะไร
I need the bathroom.
โอเค bathroom
Bathroom เดี๋ยวเราฝึกฝึก
I need the bathroom.
bath
Bath
Room
room
อ๋อ
Bathroom.
bathroom
อ่าชัดเวอร์
Okay, very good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 .
bathroom
หรือว่าถ้าเกิดอยากถามถ้าไปอเมริกาแล้วถามเขาว่า
โอเค
where's the restroom ได้ไหม
อ่าได้ได้ได้
ได้ คืออาดามว่า restroom มันจะเป็นทางการมากที่สุดเหมือนกับว่าสุขานั่
Where's the restroom? อื
อ่
นแหละสุขาคือ
มอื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 ม
า
restroom
อืมอืมอืม
bathroom ห้องน้ำ toilet ส้วมนะฮะ
อ่าส้วมอ่าแต่ของไทยนี่รวมในทั้งห้องน้ำทั้งส้วมทั้งห้องอะไรก็เรื่องอยู่อยู่ในห้องเดียวนั่นคือ
โอเค ทุกอย่าง
toilet
เรื่องสำเนียงนะครับ ถ้าสมมติเมื่อกี้นะครับ เราพูดถึงคำว่า center นะฮะ ถ้าเป็นชาวอเมริกันที่ขี้เกียจนะครับ ซึ่งประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะฮะก็ <laughs> เราก็จะตัดตัว T เวลาออกเสียงเราจะพูดว่า center center
Center,
เซน
center,
let's go to the center นะ
เซนเนอร์
center,
ฮะ center
เซนเนอร์
center.
หรือถ้าเป็นคำว่า internet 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 นะฮะเราจะตัด
I say internet.
T เป็น internet
อินเทอร์เน็ต
อ่ะน้ำเอาความ
internet
อ๋อ
ง่ายๆเลย I say water.
water water
Adam says
water
K says
water
เออ
โอเค ผสมนะ อันนี้แบบอเมริกันบ้างแล้วก็อังกฤษบ้างนะฮะ
เออ
อันนี้สำเนียงแบบอ่าลูกครึ่งโอเค
ลูกครึ่งลูกครึ่งลูกครึ่งครับ
เฮ้ยเฮ้ยให้อันนี้สุดท้ายให้อันนี้สุดท้ายเด็กถามมาเยอะมาก ตกลงวิตามินวิตามินวิตามินกูงงมากเลย
เออผมงงเหมือนกัน
ถ้าอเมริกันก็ vitamin vitamin
You say vitamin, I say vitamin.
ไว อ่าผมวิตามิน
ถูกครับ ถูกครับ
ฝรั่งเข้าใจนะเราบอกว่าเฮ้ยสมมติไปร้านขายยานะครับ
อ่า
Hey, do you have uh, vitamin C?
ครับ
เขาก็
ก็รู้เรื่อง
yeah โอ
เข้าใจนะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เคโอเค แต่
แต่ว่าถ้าจะชัดเวอร์ฮะต้อง
ถูกต้อง
ต้องเข้ามาที่ตัวอะไรนะ V
V
V ก็คือ vitamin vitamin
ใช่ vitamin หรือ vitamin
อ่าหรือวิตามิน
อ่าแล้วก็วันนี้ก็เอาความรู้มาฝากกันแค่นี้ ถ้าอยากให้ AjAdam กลับมาอีกในรายการ A Bit Eng ของเราก็ทิ้งข้อความเอาไว้ คอมเมนต์เอาไว้ใต้ที่
คอมเมนต์ไว้เลย
YouTube ของเราตรงนี้เลยนะจ๊ะ
อ่าเดี๋ยวผมมีคำถามนิดเดียว สั้นๆว่าผมว่าหลายคนก็อยากรู้คนเล่นเกมเนี่ย
Yes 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 โอ๊ย
โอ้ย
เซนเซอร์ตีนออกไปเมื่อกี้
คนเล่นเกมเนี่ยจะสงสัยคำว่า Spectre แต่คำที่เขาสะกดออกมามันจะมี S P E C T T R E
อ๋อ S P E C T R E yes specter
ผมผมอันนี้ผมเห็นหลายคนอ่านว่า spec
อันนี้ อันนี้ก็ต้องเป็นเอ่อแบบอังกฤษเพราะว่าเป็น R E ไง
นี่เป็นสะกดแบบอังกฤษ โอเคเข้าใจแล้ว อันนี้คือผีใช่ไหม แล้วมันเป็นอะไร
อ่าประมาณวิญญาณอย่างเงี้ยฮะ
อ่าถูก เพราะคือมันคือ ghost ไง ใช่ป่ะ
อ๋อ โอเค
นี่คือเพราะเมื่อกี้ที่เราบอกเหมือน
Spectre is a ghost.
center ไง center อ่ะ ก็คือถ้าฝั่งอังกฤษคือ
ครับ
T R E ไง อันนี้ก็ต้องอ่านว่า specter
อันนี้ก็ Spectre ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
เมื่อกี้เราเรียกว่า spectator ผู้ชมนะฮะ spectator แล้ว
อันนี้คือ specter ถูก
อ๋อครับ
อันนี้
แล้ว
อื
specter ผีฮะ
ม
ผีจากนั้นเราก็ต้องบอกว่านี่คือการสะกดแบบฝั่ง
ครับ อ่าอังกฤษ
อังกฤษนะฮะ
แบบ ยู เค
ยู เค
ยู เค ยู เค
นั่นเองโหยได้ความรู้เล่นเกมอย่างมีความรู้
United United Kingdom
อันนี้ก็ต้องบอกจริงว่าวันนี้ให้ AjAdam แบบฝากทิ้งท้ายอะไรนิดนึงดีกว่าสำหรับใครที่กำลังฝึกภาษาอังกฤษอยู่
คือไม่อยากให้เด็กไทยเครียดกับเรื่องสำเนียงเพราะว่าแม้กระทั่งอเมริกาภายในประเทศของอเมริกาเนี่ยมีหลายสำเนียงที่ไม่เหมือนกันนะฮะที่ประเทศอังกฤษไม่เหมือนกันนะฮะมีหลายสำเนียง
Yes yes ถูก
ดังนั้นถ้าเราเป็นคนไทยนะฮะเราก็ปนสำเนียงได้
ใช่
ครับ
นะฮะไม่ต้องคาดหวังให้เหมือนฝรั่งร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้ว แล้วถ้าพูดผิดจะบอกนิดนึงว่าอะไรรู้ไหมจำเอาไว้ว่าขนาดแบบสำหรับพี่ loukgolf พี่ไปเจอเพื่อนฝรั่งเยอะเขายังบอกว่า native speakers make mistakes too.
Yeah, I make mistakes when I speak English sometimes, and I Don't care.
ว่าแต่แล้วนี่เดี๋ยวคนดูรายการฉันน้อยลง
สนใจนะสนใจ
คือเนี่ยบอกว่าขนาดเป็นเจ้าของภาษายังผิดเลย
อ๋อ
ไม่เป็นไรอย่าไปสนแล้วก็ฝึกของเราต่อไปดูรายการของเราแบบนี้แล้วรับรองเก่งขึ้นแน่นอนนะคะที่เลือกเขามาเนี่ยเขาเป็นเพื่อนของดิฉันเลยคือตอนนี้เอ้ยนี่คุณถ้าเต้นอีกฉันตีแล้วนะ
ครับ ครับผม
ทีที่ฟังรู้เรื่อง
น่ารักอ่ะ
Yes, sir.
โอเคตอนนี้เราทำรายการทางช่อง สาม Family อยู่ ก็คือ
อ่ะ
ได้ครับ
Wow English นั่นเอง
ว้าว
ได้ครับ
เป็นเกมโชว์เกี่ยวกับภาษาอังกฤษเต็มรูปแบบ รายการแรกของประเทศไทยเด็กๆที่สนใจอยากเก่งภาษาอังกฤษแบบเต็มๆ ก็ไปลองดูที่นั่นได้
อ่า
ได้ครับ
ลอง
ตามตามที่ไหนครับ
YouTube ไปเลยเข้าไปดู Wow English นะคะพิมพ์ว่า Wow
นี่ ตรงไหนครับ ตรงนี้
ข้างล่าง
English วันนี้จะต้องขอขอบคุณ AjAdam มาก ๆ จริง ๆ ที่มาร่วมสนุกกับรายการ
อ๋อ
A Bit Eng ของเราวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ It was my pleasure.
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
รายการของเรานะจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเราไม่มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ วันนี้ขอขอบคุณ
Brain Booster ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงสมองเพื่อคนใช้สมองอย่างผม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 จุกรูเพียงสองเม็ดก่อนนอนนะครับต่อวันและตื่นขึ้นมาคุณจะทำให้สมองเนี่ยปลอดโปร่งและได้ใช้สมองเต็มประสิทธิภาพอย่างสดชื่นสดใสและก็มีความคิดที่ดีและก็เป็นคนฉลาดด้วยนะจ๊ะจุกรู
โอ้ยพูดซะอยากกินเลยเดี๋ยว
<laughs> อ่ะสนใจติดต่อสอบถามได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับพิว
อ่าแล้วก็ใครก็ตามที่อยากติดตาม
หามาซะ
AjAdam หรือพี่ loukgolf ก็อย่าลืมนะคะ Facebook ตึงๆ ตามนี้ InstaGram ตามมามา say hi แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญ
นี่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 
ถ้าเกิดว่าสนใจรายการของเราอย่าอย่าลืมนะคะว่าดูแล้วไม่ไลค์ไม่ว่าแต่อย่าลืมแชร์ เพราะว่าทุกการกดแชร์ไปให้เพื่อนมอบความรู้ให้กับคนไทยด้วยกัน เป็นสิ่งที่เราตั้งใจอยากจะทำจริง
ถูกต้อง
ๆนะคะแต่ก่อนจะลา
ครับผม
kk มีอะไรจะบอก
ถ้าคนที่เกิดขึ้นมาจากนรกได้อย่างผมเนี่ยนะทำได้พูดได้เขียนได้อ่านได้อ่านได้อ่านได้พูดกับฝรั่งได้เย้ฮะฮะฮะอะ
อ่าเกิดจากที่ไหนนะ
นรก
นรกครับอ่า คุณก็ต้องทำได้ครับทำได้แน่นอ
เย้สู้ๆเด็กนิลาแล้วสวัสดีค่ะ
น สวัสดีครับ
ประเทศเรากำลังจะเข้าสู่ เอ อี ซี แล้ววู้ฮู้แน่นอนว่าภาษาอังกฤษจะเป็นสิ่งสำคัญในการใช้สื่อสารกับชาวต่างชาติ คำถามคือ คุณพร้อมหรือยัง ถ้ารู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อม ลองมาเรียนออนไลน์สนุกๆ กับพี่ loukgolf เจ้าของสถาบัน angkriz ด้วยหลักสูตร The Front Row Project รับรองว่าสนุกสะดวกสาระแน่น ที่สำคัญได้เรียนกับพี่พอเจ้าของภาษาจากกรุงลอนดอนด้วย สนใจสมัครเรียนเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท angkriz ดอท คอม และเลือกหลักสูตรที่เหมาะสมกับตัวเอง ก้าวเข้ามาสู่แถวหน้าทางภาษาไปพร้อมกันกับ The Front Row Project